สาธุเจริญสุขเจริญธรรมวันนี้วันวันที่สิบ สิบ
แปด
สิบสิบเก้าเนาะสิบเก้าสิงหาคม
สิบเก้า
เลขสิบเก้าเลขมงคลนะเพราะอาตมาเกิดวันที่สิบเก้าเหมือนกัน วันนี้เราจะดู เขาเรียกว่าพระอาทิตย์ทรงกฎ ที่วัดดงกระชูนะนี่ชั้นแรก อันนี้ ชั้นที่สอง มันจะเป็นสามวงเรียงนะ แต่มองด้วยตาเปล่านี่ชัดมาก อันนั้นวงหนึ่ง ขอบวงแล้วก็ตรงนี้ขอบวง ขอบวง หนึ่ง เห็นไหมนั่นหนึ่ง สอง แสดงว่ามันมีวงกลมนี้อันหนึ่ง วงนี้อันหนึ่ง แล้วก็วงขึ้นไปอีกอันหนึ่งเห็นไหมขอบขึ้นไป อ่าครั้งแรกนะที่ เห็นพระอาทิตย์ทรงกฎสามวง ในวันที่สิบเก้า สิงหาคม แล้วก็เป็นวันที่เราทำฐาน ปู่เวสสุวรรณ เพราะจะได้เอามาประดิษฐานไว้หน้าประตูโขงตรงนี้ ปูนก็เริ่มแห้งแล้วเทไว้เมื่อวาน โอ้ไม่ธรรมดานะปู่เวส เวสสะพุทธะ ได้ที่ เขาเรียกว่าที่ อยู่ที่ประดิษฐาน ปู่เวสสุวรรณ ก็จะ ไปข้างหลังนะ ส่วนมากแล้วเวสสุวรรณสีเขียวนี่จะเป็นพระอินทร์แปลงนะ อ่าถือว่าไม่ธรรมดา เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยเห็น อ่าถ้าใคร อาตมาเองก็สี่สิบปีแล้วนะสี่สิบกว่า เพิ่งเห็นนี่แหละพระอาทิตย์ทรงกฎสามวง ครั้งที่สอง ครั้งแรก ก็อยู่นี่แหละวัดดงกระชูนี่แหละนี่วัดดงกระชูนะทางเข้า อันนี้กำแพงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ฝั่งนี้น่าจะมองชัดกว่าเนาะปู่เนาะ กำลังบิณฑบาตกลับมาพอดีเลย ปู่บอกว่ามาดูทางนี้หน่อย
หลายวงเนี่ย
โอ้สวยนะ
หลายวงแห้งดู เนี่ยนั่นก็สิเป็นอีกวงหนึ่ง เนี่ยนี่ก็มี
โอ้หนึ่งเนี่ยหนึ่งวง
ตีโค้งลงไปอีก
ตรงนี้จะเป็นดวงอาทิตย์นะตรงกลางนี้ ตรงนี้วงแรก
วง วงที่เป็น
นี่วงที่สองขึ้นไป ถึง นั่นน่ะ เห็นไหม เนี่ยวงที่สอง
วงที่สามวงที่
แล้ววงที่สามก็ขึ้นไป จนถึงดวงจันทร์นู่นดวงจันทร์ยังเห็นอยู่ โอ้สวย เทพไทยเทวาเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางครั้งบางทีเขาก็กราบไหว้พระรัตนตรัยเหมือนกัน อาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีในการปกปักรักษา วันนี้ก็จะเอาท่อนี้ไปใส่ จะได้เวสสุวรรณสอง อันนี้สององค์สองท่านก็ว่าได้ จะได้ประดิษฐานหน้าวัด ก็เป็นผู้ถวายคาถาอาตานาติยสูตรนะ ให้แก่พระพุทธเจ้า เวสสุวรรณนี่เป็นคาถาเป็นมนต์ มนต์เกี่ยวกับเหมือนกฎหมายพวกพูดผีปีศาจก็ว่าได้ ก็เพิ่งเคยเห็นนะ และส่วนพญานาคเราก็กำลังติดเกล็ดอยู่ แต่ฝนตกก็เลย พักงานไป ก็มีนี่แหละทางทิศตะวันตกนี่จะเป็นพญานาค จตุรเทพ ทิศเหนือจะเป็นเวสสุวรรณ เจ้าวันออกทิศใต้นี่เป็น พุทธคนทันนะ ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เขากราบไหว้บูชาพระรัตนตรัยเคารพ อันนี้ก็เป็น องค์ปู่ภูริทัตนาคราช ซึ่งนัยยะก็คืออดีตชาติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เกิดเป็นพญานาคบำเพ็ญศีลบารมีอันนี้ก็เราจะปั้นแล้วทำเรื่องราวให้ลูกหลานได้ดู คงจะเป็น พญานาค รูปปั้นพญานาคอันเดียวเนี่ยมั้ง ที่มีงูมาตายตรงนี้สังเกตไหม เออ พอดีงูมันมาติดแล้วก็มันตาย ตายติดพญานาคเนี่ยภูริทัตองค์นี้แหละ ก็เลยทุบล่อออกมา ถ้าดูใน YouTube อยากเห็นภาพพิมพ์เขาว่างูมาติด ที่รูปปั้นพญานาคหรือพญานาควัดดงชูก็จะเห็นนะ อันนี้จะหาว่าพูด พูดลอยๆลงไว้ใน YouTube อยู่ เพราะว่าเราบางสิ่งบางอย่างมันก็ มันไม่ มันไม่ไม่เอามาเล่าสู่กันได้ อันนี้ก็เป็นตัวแทน นาคเทวี สายขอมขอมทรงเครื่อง อันนี้ปู่ภูริทัต อดีตชาติพระพุทธเจ้าที่เคยบำเพ็ญศีลบารมี โอ้สวยงามมาก ตรงนี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะเพราะว่าโดยสายตามันมนุษย์ที่เรามองธรรมดาเห็นชัดเจนมาก แต่ในกล้องนี้เพราะว่ากล้องมันเหมือนอย่างว่าโทรศัพท์ราคา ไม่ใช่ที่สูงฟังก์ชันก็ไม่ใช่จัดจ้านเท่าไหร่ เดี๋ยวก็พอเอาลงให้ได้ดู ใช่ไหมย่า ยิ้มหวานเชียว นั้นก็หัวเราะสบายใจใหญ่เลย มองดูแล้วก็ ยิ้มตามอดยิ้มตามไม่ได้ อันนี้หนักเลย หัวเราะแบบมีเลสไนด้วยนะเนี่ย สาธุ ช่วยค้ำชูพระพุทธศาสนา รัตนา รัตนพิงคาร นาคเทวีอัครนาคเทวี ผู้มีจิตปรารถนา ช่วยรักษาพระพุทธศาสนาทั้งห้าพระองค์ ตอนนี้ก็น้ำตกเรา กำลังทำขึ้นมา ท่อนี้เราก็จะมาวาง เอาอันนี้มาแล้วแต่ว่าตู้เชื่อมมันพัง ก็เลยตั้งท่อยังไม่ได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ส่วนงานกฐินวัดดงกระชูใครอยากมาร่วมบุญนะ ก็เรียนเชิญเจริญพรวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สิงหาคม มาร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ที่วัดดงกระชู คิดว่าน่าจะมี สิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นอีกแน่นอน ในธรรมชาติความเป็นมาและเป็นไป เออมัน เป็นสองชั้นสามชั้นนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะ เพราะฉะนั้นก็ ให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีชัย อายุวัณโณสุขังพลัง ทนัง เทติวันนังเทติสุขังเทติทุกท่านทุกคนให้ได้ มีอายุวัณโณสุขังพลังด้วยกันทุกท่านทุกคนทนังเทติก็มีทรัพย์สมบัติมากๆสุขังเทติมีความสุขมากๆทนังเทตินี้ขอขอให้ร่ำรวย เหมือนดังใจสมดังความมุ่งมั่นปรารถนา แบบเหมือนดวงอาทิตย์เนี่ยสองเด้งสามเด้งไปเลย ที่เหมือนพระอาทิตย์ทรงกลดอนุโมทนาเด้อสาธุสาธุ แล้วมาร่วมบุญกันในยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคมจ้า